สวัสดีครับ วันนี้เรามาลงทุเรียนนะครับ พันหมอนทองนะครับ กิ่งพันธุ์จาก ระยองนะครับ วันนี้ผมไปซื้อมาไซส์ประมาณสักสามเมตรได้นะครับสองเมตรสองเมตรครึ่งถึงสามเมตรนะครับ ก็ต้นค่อนข้างใหญ่นิดนึง เอามาปลูกที่ เนินมะปรางนะครับวังโพงพิษณุโลกนะครับ ก็วันที่ปลูกวันแรกที่ลงต้นขนาดนี้นะครับสองเมตรครึ่งวันที่ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็ ปลูกตาม ตามวิธีที่ศึกษามาใน YouTube นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูผลกันว่าหลังจากนี้นะครับ กี่เดือนกี่ปีถึงจะได้กินลูกนะครับ ก็กิ่งพันธุ์ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วก็ปลูกไว้ทั้งหมดสี่ต้นนะครับก็ใช้วิธีการปลูกเว้นระยะห่าง อันนี้เว้นไว้หกเมตรนะครับน่าจะหกเมตรนะครับ ก็ได้ร่มของของของมะม่วงอยู่ก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะตัดกิ่งมะม่วงออก ถ้ามันโตขึ้นเราก็จะตัดต้นมะทอยจะตัดต้นมะม่วงออกนะครับ ก็นู้นอีกสองต้นนะครับแต่ว่าถ่ายแค่ตรงนี้ก่อนเนาะตรงนี้มันเดินลำบาก นะครับกิ่งพันธุ์ก็ตัวค่อนข้างสมบูรณ์ครับ ค่อนข้างสมบูรณ์ขนาดต้นก็ประมาณตัวเนี้ยสามเมตร ก็รอลุ้นกันว่า จะมีปัญหาอะไรไหมนะครับแล้วก็ แถวนี้ก็มีคนปลูกอยู่แต่ว่า แต่ว่า ก็ต้องลองดูเพราะแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับที่นี่คนก็ยังไม่ได้ปลูกเป็นสวนนะครับก็ปลูกกินเล่นกันที่บ้านอันนี้ก็เลยลองลองอย่างเชิงปลูก เอ่อเอาไว้หลังบ้านก่อนนะครับเอาไว้ดูกินเล่นดูแล้วก็เดี๋ยวถ้ามันโอเคดีก็จะ อนาคตก็จะ จะจะลง แทรกต้นมะม่วงนะครับแล้วก็ ค่อยๆเอาต้นมะม่วงออกนะครับมะม่วงบางสายบางพันธุ์ตอนนี้ราคาตกครับก็ใช้ไม่ได้เลย นะครับก็ ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นมองมองผลผลิตตัวใหม่ก็เป็นทุเรียนแทนน่าจะโอเคขึ้น นะครับ นะครับไม่ได้ไม่ได้ทิ้งมะม่วงทั้งหมดนะครับแต่ว่าแบ่งแบ่งครึ่งเอาเพราะว่าตอนนี้ ในในสวนมีแต่มะม่วงค่อนข้างเยอะมาก นะครับแล้วราคาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็เลยเอาลองเอาทุเรียนมา มาเปิด ดูที่นี่นะครับก็คิดว่าน่าจะน่าจะโอเค คิดว่าน่าจะโอเคไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะว่าด้วยด้วยสภาพดินแล้ว สภาพดินที่นี่โอเคครับดิน เป็นดินบนทรายนะครับ ก็ ไม่ร่วนจนเกินไปไม่ชุ่มน้ำจนเกินไปแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ไม่เหนียวจนเกินไปไม่แฉะจนเกินไปนะครับเพราะมันเป็นดินปนทราย นะครับสภาพดินก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามเดี๋ยวถ้ากลับมาอีกรอบนึงก็จะพยายามอัปเดตขนาดของต้นให้นะครับ ก็จะประมาณขนาดนี้ นะครับ เดี๋ยวเราก็ดูไปอีกทีหนึ่งนะครับ น่าจะอีกประมาณสามเดือนถ้าโควิดมันหมดแล้วก็จะจะกลับมาดูอีกทีหนึ่งสามสี่เดือนนะครับ นี่ครับ โอเค
อาการปวดท้อง อาการปวดหัวหรือกินอย่างใดต้องกินยาอย่างอย่างเป็นไง